เอิงเอิงเอยชาเอิงเอิงเอยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ผีเสื้อพี่ป๊อก หนาวไหมจ๊ะ
รอสักครู่ อากาศตอนนี้ประมาณ 15 องศา
เดี๋ยวอัปเดตแบบ real time
โอ้โห
17 องศาครับ แต่รู้สึกเหมือน 13
ใช่
โอ้โห โอ้โหนอนเหงาเลยคืนนี้
โอ้โห เป็นหวัดไหมไอ้เหี้ย ปากซีดๆไอ้สัส
อันแน่ ตากม9เห็นนะ
มันมีหัวแท้
เขาแอบดูอยู่นะ
เปลี่ยน
พาคนที่รักมาทำในสิ่งที่รักเหลือจะเชื่อ
ฮะ สั่งในเพจเหมือนกันต้องลอง
แต่งเมื่อไหร่จ๊ะ ไม่แต่งไม่ได้นะแย่จ้ะ
เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยใหม่ๆเลย อยู่ในนี้เหี้ยอะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้ ลงเขตไปดีไล่ นะครับเดี๋ยวจบการแข่งขันใน ทุกรุ่นทุกคู่แล้วในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันแรกสำหรับNGO ในปีนี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์ที่9นะครับก้าวแรกของปีนี้ปี69วันที่9นะครับ น่าจะมีอะไรตื่นเต้นกันนะครับสำหรับ NGO ASEAN Super Festival
วันนี้เนี่ยเป็นเหมือนวัน test ระบบ
ถูกต้อง
แล้วก็ทดลองทุกๆอย่างให้พร้อมครับให้ perfect สำหรับ 3 วันสุดท้าย
ถูกต้องครับ
กับรายการ NGO อาเซียนในปีนี้ครับ
ครับผม
นี่น่าจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับ NGO นะพี่ป๊อก
น่าจะนะดูจากสมาชิกทีมเข้าแข่งต่างชาติ
ปีนี้ ครับ ครับ
รวมไปถึงในประเทศของเรากระแสต่างๆนะครับก็และเวลาที่แข่งถึง4
ครับ
วันเนี่ยน่าจะเยอะสุดนะครับ
ครับ ก็น่าจะเยอะที่สุดแล้ว
ใช่
4 วันนี้ยังแทบจะไม่พอเลยนะพี่
นั่นเลย
แน่นมากนี่โอ้โหนี่
ใช่
My friend จากมาเลเหรอ
Hello, where you come from? Malaysia, Indonesia, Malaysia, you Malay, Indo, Philippines
เวียดนาม
เวียดนาม Xin chào
เออ
Xin chào นิดไหนตรีไปกินแต่ตรีไป Xin chào โอเคพ้องใจ
เออ
โอเคเข้าใจมันเข้าใจสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวรอผลการตัดสินกันอีกสักครู่เดียวครับสำหรับในค่ำคืนนี้
สักครู่เดียว ครับ
ว่าจะได้รับชมหรือจะ finish ตรงนี้สำหรับรอบ
ครับผม
16 คันโอ้โหพี่ป๊อกพรุ่งนี้มีอิน